ครับตัวนี้เป็นงานมือสอดอ่ารางเควันนะครับ มือสอดรุ่นใหม่รางเควันไม้กระถินเทพานะครับ ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งฟรีปลายทางนะครับ เป็นงานมือสอดทรงใหม่นะครับ รางเป็นรางเควันนะครับ ระบบไก Easy Lock นะครับ มีตัวมี safe นะครับ แล้วก็มีตัวช่วยล็อกตรงนี้นะครับ มี safe นกนะครับ ระบบไกรับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานสึกหรอมีปัญหาตอนไหนสามารถส่งกลับมาเคลมได้ซ่อมให้ฟรีนะครับ ซ่อมไม่ได้เปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับไกรับประกันให้ตลอดชีพนะครับ รางเป็นราง เค วัน นะครับ สาย พี อี จะหลบอยู่ในรางเลยนะครับ สาย พี อี เข้าในรูข้างหน้านะครับ แล้วก็ฝังตัวในรางนะครับ ป้องกันอันตรายนะครับ รางป้องกันอันตรายที่จะเกิดจากการที่สาย พี อี มันไปพันกับยางนะครับ ตัวนี้ปลอดภัยนะครับ เพราะว่าสาย พี อี เรามันฝังตัวอยู่ในรางเลยนะครับ มันจะไม่มีโอกาสไปพันกับยางกับปีกนะครับทำให้มีความปลอดภัยมากๆนะครับ ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มือสอด ไม้กระถิน ประกบคู่ชุดราง เค วัน ครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งฟรีปลายทางครับฝากด้วย